สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ เข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะคะว่าวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ซึ่งตรงกับวันอังคารนี้นะ ว่าใครบ้างที่จะได้รับเงินอุดหนุนนะคะ เงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลค่ะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับวันอังคารที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ จะได้รับเงินโอนจากทางรัฐบาลก็มีอยู่ สาม กลุ่มค่ะ ก็จะมีเบี้ยผู้สูงอายุนะคะ รับ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท เบี้ยผู้พิการค่ะ รับ แปดร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาท แล้วก็เงินอุดหนุนเด็กนะคะ รับ หกร้อย บาทค่ะ ในส่วนของเบี้ยผู้สูงอายุนะคะ ก็จะรับตามขั้นบันไดตามอายุนะคะ อายุระหว่าง หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปีนะคะ รับ หกร้อย บาท อายุระหว่าง เจ็ดสิบ ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปี รับ เจ็ดร้อย บาท อายุระหว่าง แปดสิบ ปีถึง แปดสิบเก้า ปี รับ แปดร้อย บาท ถ้าอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ รับเงิน หนึ่งพัน บาทค่ะสำหรับวันที่ สิบ นะคะ กลุ่มที่สองที่จะได้รับเงินนั่นก็คือคนพิการค่ะ ก็จะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มย่อยๆนะคะ นั่นก็คือถ้าคนพิการอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ จะได้รับเบี้ยคนพิการ หนึ่งพัน บาทค่ะ สำหรับผู้พิการนะคะ ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะ จะโอนเงินเข้าบัญชี แปดร้อย บาทค่ะ แล้วก็อีก สองร้อย บาทนะคะ จะโอนเข้าในบัญชีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เป็นผู้พิการทั่วไปค่ะ ที่อายุมากกว่า สิบแปด ปีนะคะ ก็จะได้รับเบี้ยความพิการนะคะ แปดร้อย บาทค่ะ สำหรับกลุ่มที่สามนะคะ ที่จะได้รับเงินวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็จะเป็นเงินอุดหนุนเด็กค่ะ รับ หกร้อย บาทนะคะ สำหรับบ้านไหนนะคะ ที่มีลูกมีหลานที่ไปลงทะเบียนไว้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก ขวบนะคะ ก็จะได้รับเงินอุดหนุนเด็กคนละ หกร้อย บาทนะคะ ก็เป็นการอัปเดตค่ะ ข่าวสารสำหรับ สาม กลุ่มนะคะ ที่จะได้รับเงินวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ซึ่งตรงกับวันอังคารที่จะถึงนี้ค่ะ ก็เตรียมรับเงินกันได้เลยค่ะ สำหรับ สาม กลุ่มนี้ ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจเลยที่คอยติดตามแล้วก็อัปเดตข่าวสารกับทางช่องมาโดยตลอดนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดคำพูดไหนที่ไม่สุภาพนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ใครที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่ได้กดติดตามนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันโดยการกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆที่ทางช่องนะนำมาเสนอในทุกๆวันเลยค่ะ ครั้งหน้าจะมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตให้ฟังอีกนั้น ต้องคอยติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขในการดำรงชีวิตในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ต้องสวัสดีค่ะ